สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะมารีวิว เอ่อเป็น มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ แม่เคียเก็บมาฝาก ส่งมาเมื่อวานนี้ ส่งมาจากกาญจนบุรีเลยนะมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย <laughs> เออมะม่วงหาวมะนาวโห่ เนี่ยเขาบอกว่าเออมะม่วงหาวมะนาวโห่เขาไม่ให้ปลูกหน้าบ้าน จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าเออมันเป็นหนาม ปลูกไว้หน้าบ้านแล้วมันจะว่าเงินทองไม่เข้าบ้านอะไรประมาณนั้นอะ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> บ้านเคียแม่เขาปลูกไว้หน้าบ้านนะทางเข้าบ้านเลยแล้วนี้แก แล้วนี้แม่เขาจะตัดทิ้งในเคียก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปมันจะไม่ต้องไปตัดทิ้งหรอกมันไม่ได้เป็นอะไรหรอกมั้ง มันเป็นเป็นคำ คำอะไรอะคำอุปโลกเฉยๆหรือเปล่า แล้วนี้ เขาก็เขาก็ไม่ได้ตัดหรอกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ เนี่ยอันเนี้ยเคลียร์ แม่เคลียร์ก็เก็บมาให้ ลูกดิบๆเนี่ย เอามาทำมากะปิโว น้ำปลาหวาน พริกเกลือ แล้วก็อะไรคลุกน้ำปลาร้านะโอ้โหแซ่บแซ่บมาก มะม่วงหาวมะนาวโห่ของฝากจากเมืองกาญจากกาญจนบุรีจากแม่ค่ะ